สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ ผักกาดหอมค่ะ ผักกาดหอมมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด แถมยังช่วยป้องกันรวมถึงต่อต้านมะเร็งได้นอกจากนี้ผักกาดหอมยังเป็นแหล่งรวมของคลอโรฟิลล์และวิตามินเค เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก เพราะมีแคลอรี่ต่ำ และยังเป็นแหล่งของธาตุเหล็ก ซึ่งช่วยบำรุงโลหิต บำรุงสมองได้ดีค่ะ เราไปฟังรายละเอียดและสารสำคัญต่างๆ กับผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ
ค่ะ ผักกาดหอม อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์หลายชนิด เช่น ฟลาโวนอยด์ เบต้าแคโรทีน แอลฟาไพนิน วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี และเส้นใยอาหาร ทำให้ผักกาดหอมมีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดี นิยมรับประทานเป็นผักสด หรือเตรียมให้อยู่ในรูปของผักกาดหอมผงใช้โรยข้าว สำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานผัก นอกจากนี้สารสกัดจากผักกาดหอม ยังนำไปเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิว เช่นครีม โลชั่น หรือมาร์กหน้าอีกด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ